สวัสดีค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เจโร่ไลท์ ดอท คอม นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าของทางร้านนะคะ อันนี้เป็นไฟกระพริบสีขาวนะคะ ไฟกระพริบ แอล อี ดี จะมีทั้งจำนวน หนึ่งร้อย หลอด แอล อี ดี นะคะ ความยาวประมาณ สิบ เมตรนะคะ ส่วนมากจะใช้ติดตามงานเทศกาลต่างๆนะคะ งานปีใหม่งานคริสต์มาส มีหลายสีนะคะ มีประมาณ เจ็ด สีนะคะ มีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า สีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สลับสีนะคะ แล้วสินค้าตัวต่อไปนะคะ ของทางร้านเป็นไฟแท่งเจ็ดสีนะคะ ไฟสามารถวิ่งสลับสีกันได้นะคะ ปลั๊กสามารถพ่วงต่อกันได้ แล้วก็ความยาวของไฟแท่งก็ประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ส่วนไฟตัวต่อไปนะคะ เป็นไฟเชอรี่นะคะ ไฟเชอรี่ อันนี้มีทั้งหมด ห้าสิบ หลอด แอล อี ดี นะคะ ความยาวประมาณ เจ็ด เมตร มีทั้งสีรวม แล้วก็สีเดี่ยวนะคะ สีเดี่ยวก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีแดง สีขาว สีชมพู สีเหลืองนะคะ ส่วนมากก็จะใช้ติดตามงานเทศกาลเหมือนกันนะคะ แล้วไฟตัวต่อไปนะคะ เป็นไฟงานวัดนะคะ ไฟงานวัด อันนี้ก็ยาวประมาณ หนึ่ง เมตรเหมือนกันค่ะ ส่วนมากจะใช้แทนหลอดนีออนที่ที่ติดตามงานวัดทั่วๆไปแล้วนะคะ แบบนี้กันฝนด้วยนะคะ หลอดเห็นสองด้าน หลอดเห็นสองด้านนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน หลอดเป็นพลาสติกนะคะ เวลาง่ายต่อการเก็บรักษานะคะ แล้วส่วนไฟต่อไปนะคะ เป็นไฟตะข่ายนะคะ ไฟตะข่ายก็มีหลายสีเหมือนกันนะคะ มีสีฟ้า สีเขียว สีแดง สีเหลือง แล้วก็สลับสีนะคะ อันนี้ความยาวประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ ไฟตัวต่อไปเป็นไฟดาวตกนะคะ ไฟดาวตก แบบนี้จะเป็นไฟดาวตกที่ยาว แปดสิบ เซนนะคะ มีทั้งหมดประมาณ หก สีนะคะ มีสีเหลือง สีแดง สีขาว สลับสี สีเขียว สีฟ้าค่ะ ส่วนไฟดาวตกอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นไฟดาวตก แปด แท่งนะคะ หนึ่งกล่องมันจะมี แปด แท่งนะคะ แบบที่เห็นนะคะ หลอดสามารถพ่วงต่อกันได้นะคะ มันจะมีสีฟ้า สีเขียว สีรวม สีขาว แล้วก็สลับสีนะคะ ส่วนมากแบบนี้ก็กันน้ำเหมือนกันน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วไฟตัวต่อไปนะคะ เป็นไฟแฟนซีนะคะ มีหลายรุ่นเลยนะคะ ส่วนมากจะใช้ติดตามงานเทศกาลนะคะ ก็จะมีไฟลูกท้อ ไฟมะยม ไฟผลไม้ต่างๆนะคะ ตามแบบที่เห็นนะคะ แล้วส่วนไฟต่อไปนะคะ ไฟสายยางนะคะ ไฟสายยางของเราเป็นแบบไฟสายยางท่อกลมนะคะ ของเราจะมีเป็น สิบ เมตรกับ ร้อย เมตรนะคะ สีของมันก็จะเป็นสีขาว สีแดง สีเหลือง สีรวม แล้วก็แล้วก็สีชมพูนะคะ ต่อไปนะคะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์ แอล อี ดี ของทางร้านก็จะมี สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์ที่เป็นสีรวมด้วยนะคะ